แฟนก็มี หัวใจของขวัญก็แบบเป็นสีชมพูเหมือนเดิม คือขวัญก็อยากพูดแต่ว่าขวัญอยากมีความรักที่มั่นคง แต่ว่าขวัญก็เชื่อเรื่องหมอดูไง ไม่อย่างนั้นทำงานห้าวันมูเตลูอีกสองวันเลยนะขวัญอะถ้าห้าปีหกปีขวัญไม่แต่งงานพี่ก็ไปงานบวชหนูเลยค่ะ
ทำงานเยอะงี้ล่ะแล้วแฟนเออ
มีแฟนไหม ถามคำถามนี้เหรอ
แฟนก็มี
เออ
เมื่อกี้แม่บอกว่าฝากหาหน่อยบอกว่าแต่เมื่อกี้ขวัญบอกว่ามีนะแม่บอกเอ้า
ก็หาได้อีก
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ยงง
ยังไงบ้างมันมีมาความรัก
เดี๋ยวเขาจะงงนะเออ
ก็ ก็ก็คือสบายดีค่ะ หัวใจของขวัญก็แบบเป็นสีชมพูเหมือนเดิม
เออ
สีชมพูนี่เพราะ
เพราะมันช้ำมั้ง
เราเป็นนางเอกเราเป็นนาง
ไอ้ยี่
เราเป็นนางเอก
อ๋อเราไม่ได้เป็นตลก
ใช่เออ
เอ้ยแต่แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ขวัญพูดเลยว่าเขาคนนั้นคือแฟน
โอ้ยแฟนเออ
อุ้ย
เพราะที่ผ่านมาขวัญไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนเลยนะ
อ่ะเมื่อ ใช่เมื่อกี้พูดมาแล้วนะว่ามีแฟน
อ้าวพูดผิดดิ
เอา
ก็เมื่อกี้
พูดไปแล้ว
เธอ ฉันถามเธอไง
พูดไปแล้ว
ก็พี่ก็ถามเธอเมื่อกี้ไงว่าเธอพูดเอง
ใช่พูดไปแล้ว
อ๋อพูดผิด
เธอพูดเอง
แก้ทันไหมแก้
เธอเล่าเอง
แก้ทันไหมอะไม่ทันแล้วนะ
อุ้ยทำไงอ่ะไลฟ์อยู่แน่เลย
แก้ไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ไม่ทันแล้ว
โป๊ะเลย
โป๊ะนะ
ก็ ก็คือขวัญขวัญน่ะคือขวัญก็อยากพูดแต่ว่าขวัญอยากมีความรักที่มั่นคง แต่ว่าขวัญก็เชื่อเรื่องหมอดูไง
เออ
ไม่อย่างนั้นทำงานห้าวันมูเตลูอีกสองวันเลยนะขวัญอะ
เออ
เวลาพักไม่มีกลางคืนก็ไปไหว้พระ
เออแต่ไม่ไม่แต่เมื่อกี้พูดไปแล้วเคสมันจะเสียไหม
เพราะว่า เพราะว่าขวัญเชื่อ เออนั่นนี่ตบปากขอให้ได้
ดีนะฝั่งนี้ไม่มีผัว
ก็ก็ขวัญก็ก็หวังก็ก็เขาเรียกว่าอะไรขอให้ความรักเรามั่นคงละกัน เราก็แบบเวลาเราไปไหว้พระทุกที่แล้วก็ขอให้เราเข้มแข็งเราแข็งแรงเจอคนที่ดี
เออ อืม
ทำธุรกิจประสบความสำเร็จคนข้างตัวรอบกายเราดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ขวัญขวัญรู้สึกไงว่าพอเราเก่งมากๆอะความรักเรามักจะไม่ประสบความสำเร็จขวัญรู้สึก่ยังไง
เออ ใช
ก็ก็ผิดหวังอะค่ะ ถ้าความรักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่า ขวัญก็อยากก็ยังคงรออยู่ขวัญก็อยากมีความรักที่มั่นคงเหมือนที่คุณพ่อให้คุณแม่ คุณแม่ให้คุณพ่อ
คน
แล้วมั่นคงแล้วก็บริสุทธิ์โดยที่แบบว่าไร้เงื่อนไขไร้ข้อต่อรอง
เออแล้วแล้วคนนี้เขาเริ่มมั่นมั่นคงกับเราหรือยัง
ไม่มีอะไรมั่นคงหรอก
เออ
ถูกปะขนาดแต่งงานปิดประตูไปเรายังไม่รู้เลยว่าเขาไปโทรหาใคร
เออ เออ
เหมือนในละครเลย
เออ
ขวัญโทษนะอันนี้ยังเป็นคนเดิมกับที่ตอนเราเปิด
เปิดเปิดอยู่ที่โอเค
ยังยังคนเดิม
เป็นคนเดิมนะธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไฟเบอร์ปะเออ
ใช่ก็ก็ปรึกษามีอะไรเขาก็แบบว่าบางอย่างเราก็บ่นอะเนาะแบบเออปัญหาเขาก็บอกอืมทำธุรกิจก็ต้องมีปัญหาอย่างนี้แหละ
อืม
อันนี้
ก็
อืม
คือทายาทโรงแรมเหรอ
ต้องแก้ มาเพื่อนขวัญก็เป็นเจ้าของโรงแรมนะ <laughs> ไปเที่ยวอยู่ได้นะคะ เป็นชื่อโรงแรมเดอะซาอยู่พัทยานาเกลือยี่สิบหก
เออ
ขายของเก่งมาก
เออเออใครของเก่ง
เดี๋ยวส่งบินส่งบินมาแล้วเนี่ย
โรงแรมเพื่อนไปได้
ส่งบินมาแล้วเนี่ย
เออ ใครของไอ้เพื่อน
แสดงว่าพี่สามารถรอไปงานแต่งขวัญได้ใช่ไหม
เออกับคนนี้กับคนนี้กับคนนี้
ค่ะ
รอได้ไหม
รอได้ เพราะว่าพี่ยังเด็กอยู่ค่ะ
อ่ะไปอีกค่าตัว
เพราะว่า เพราะว่าอีกหกปีถ้าหนูไม่แต่งงานก็ ก็ไปงานนู่นเลยอ่ะ สมณะบวชเลย
อันนี้พูดเล่นหรือพูดจริง ไม่เกินหกปีพูดจริงพูดจริง
อืมอ่ะพูดจริงๆ ถ้าห้าปีหกปีขวัญไม่แต่งงานพี่ก็ไปงานบวชหนูเลยค่ะ
เออไม่แต่
ทำไมอ่ะ
จะบวชทีแล้วเหรอ
อ้าวก็ไม่ต้องแต่งแล้วไง
อ๋
แสดงว่ามัน
เราอาจจะรวย
อ
ไม่เกินหกปีนี้อาจจะมีข่าวดี
ไง
เออ
แน่ๆถ้าถ้าคนนี้ชัวร์
ถูกมาดิ
คือคือขวัญไม่รู้ว่าอะไรชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ว่าเอาแค่ว่าตอนเนี้ยอยู่กันมีความสุขซื่อสัตย์กันก็
เออ
อืมอืม
พอ
ถ้าเขาขอก็เราก็โอเค
แล้วก็ ถ้าถ้าถึงเวลา เราจะไม่กดดันเขาเพราะเราเป็นผู้หญิง
เออ
เออเราจะเราจะรู้ว่าช่วงเวลาไหนมันเหมาะสมสำหรับตัวเราแล้วก็ถ้าถึงเวลานั้นหนูจะบอกพี่ๆทุกคนเอง
อ่าอ่า อ่า
เราจะฉลองกันสี่วันห้าคืน
เออ
ห้าคืนสี่วันสิ
เออ
แต่เมื่อกี้มันมันเมื่อกี้บอกว่า
นึกว่างานวัด
เออ
มีแฟนพี่ต้องพาดหัวว่าไงดีแต่ถือถือเคสอยู่
สรุปมีหรือไม่มีอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วอ่ะเออ
แต่ถือเคสอยู่พี่ต้องพาดหัวว่าไง
เออมีละกัน
เออถือเคสให้มันรู้สึกว่าอืม
เออ
เออถือเคสมันไม่ควรพูดเนาะ
อย่าให้อย่าอย่าอย่าพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ไงหมายถึงว่าเดี๋ยวมันไม่สำเร็จตามที่หมอดูบอก
เออ
เออใช่
อ่า
ไม่งั้นพี่ขอเบอร์หมอดูแล้วกัน
เออก็ happy ทั้งเรื่องงาน
ก็ฝากก็ happy happy ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจละกัน
อ่า โอเค
ฝากพี่หน่อยถ้าความรักหนูมันพังทลายเพราะพี่นะ
เออ
หนูเลยอย่างนี้เลย
โยนใส่พี่เต๋
นี่จะไม่ออกเลยนะ
เพียงเลยไปดู